ครับยังมีกิจกรรมท่องเที่ยวการแข่งขันเรือยาวไปชมกันได้อีกนะครับแต่ว่าเรือยาวที่ว่านี้เป็นเรือจำลองนะครับเรียกกันว่าเรือไม้ดีดหนังยางนะครับที่เกิดจากการประยุกต์จากเรือยาวขนาดใหญ่ก็เอามาใส่กลไกตามภูมิปัญญานะครับเป็นที่นิยมเล่นกันในภาคอีสานแล้วก็ยังดึงเยาวชนเนี่ยให้มาฝึกประดิษฐ์แล้วก็ร่วมแข่งขันด้วยกันที่จังหวัดหนองคายครับ
ออกมาแล้วเอาละสี่ลำเที่ยวนี้เดี๋ยวนี้ตะคนตะนี้ตะคนตะมีกี่มาประมาณจะทำได้จะแสงประมาณจะแสงเอาแล้วครับเข้า
จะเรียกว่าเป็นการจำลองแข่งขันเรือยาวก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่าทรงคล้ายๆกันเด็กๆก็พากเสียงเชียร์เหมือนแข่งเรือยาวครับแต่ว่าเรือลำน้อยนี้เรียกกันว่าเรือไม้ดีดหนังยางแบบท้ายตัดที่นายณัฐวัฒน์ช่วยโสอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายผู้หลงไหลแล้วก็ชื่นชอบเรือยาวเป็นชีวิตจิตใจครับวันไหนว่างๆก็นำไม้ไผ่มาเหลามาตัดแต่งประดิษฐ์ติดกาวทาสีแล้วก็เรือไม้ดีดหนังยางอย่างสวยงามครับจนเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เริ่มทำให้เด็กๆในชุมชนละแวกบ้านนะครับก็สนใจเริ่มรวมตัวมาเรียนรู้ครับแล้วก็ช่วยกันประดิษฐ์แล้วก็มาร่วมสนุกด้วยกันนะครับโดยนำเรือมาท้าประลองความเร็วกันนะครับสร้างสีสันสนุกสนานกันตลอด ณัฐวัฒน์เล่าให้ฟังว่าเริ่มประดิษฐ์เรือไม้ดีดหนังยางนะครับตอนปี 2550 ตอนนั้นเนี่ยไปอาศัยดูแล้วก็หัดทำจากชาวบ้านในหมู่บ้านที่ไม่ไกลกันนักนะครับพอเริ่มมีความรู้ความเข้าใจก็มาดัดแปลงวิธีการทำเป็นสูตรของตัวเองครับทั้งการตกแต่งแล้วก็กลไกตามสูตรตัวเองที่ใช้แรงดีดของหนังยางหมุนใบพัดด้านท้ายครับก็ทำให้เรือไม้เนี่ยจะพุ่งไปตามระยะทางแล้วก็แข่งกันว่าลำไหนของใครจะไปได้ไกลกว่ากันแล้วก็เร็วกว่ากันนะครับแม้จะเป็นในรูปแบบจำลองแต่ว่าก็ถือเป็นการต่อยอดไปตามยุคสมัยครับแถมยังมีรายได้จากการขายเรือจำลองพวกนี้ด้วยครับ
ไม้ที่ใช้ทำนะครับ จะเป็นไม้ กระแตะนะครับ กระแตะยา นะครับ เป็นไม้ไผ่นี่แหละครับ เป็นไม้ไผ่ข้าวหลามครับ ที่มาใช้ทำข้าวหลามครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ นะครับ เราก็จะมาเหลาจนได้รูปทรงของแต่ละลำของแต่ละขนาดนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ ไม้5 แผ่น ก็จะประกอบไปด้วยขี้เลื่อย มีขี้เลื่อยนะครับ มีกาวร้อนนะครับ ที่ใช้ทำ ครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะใช้เทียน เป็นน้ำตาเทียนหยดใส่ไม้ไผ่ มันจะแตกง่ายครับ ถ้าแบบนั้น
เรือไม้ดีดหนังยางแบบท้ายตัดนะครับที่เห็นลำนี้เนี่ยราคา 750 บาทต่อลำนะครับลงสีลงลายให้พร้อมเสร็จสรรพแล้วก็ใช้โอกาสนี้เชิญชวนมาชมมาเชียร์กิจกรรมการแข่งขันเรือไม้ดีดหนังยางท้ายตัดกันในวันที่ 31 ธันวาคมนี้ครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันที่ท่าน้ำริมห้วยมงชุมชนป่างิ้วตำบลท่าบ่ออำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับ